ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตเลซิตินอี นะครับ นี่ครับเลซิตินอี นะครับ คุณสมบัติของเขาก็ กำจัดไขมันนะครับในร่างกายของเรานะครับครับ การรับประทานโดยการเคี้ยวนะครับครับ ครับนี่เป็นน้ำในแก้วนะครับ น้ำก็เปรียบเสมือน เส้นเลือดนะครับ ครับ นี่แก้วก็จะเป็นเส้นเลือดของเรานะครับ น้ำนี่ก็เปรียบเสมือนเลือดนะครับ ครับผมก็จะสาธิต โดยการใช้น้ำมันนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นน้ำมันนะครับ ครับ น้ำมันก็เปรียบเสมือนเรากินน้ำมันนะครับจากอาหารนะครับทุกวันทุกวันครับ ครับ ก็กินผัดกะเพราบ้างกินข้าวผัดบ้างครับ กินอาหารฟาสต์ฟู้ดบ้างนะครับในแต่ละวันนะครับกิน KFC บ้างครับ กินข้าวผัด ครับ นะครับกินทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ แต่ละวันเราก็จะกินน้ำมันนะครับโดยอาหารหลักของเรานะครับ ครับ ครับ น้ำมันก็จะ แบ่งชั้นกับน้ำนะครับครับ ในกระแสเลือดเราก็จะมีตัวน้ำมันอยู่นะครับครับ น้ำมันก็จะไม่ละลายนะครับก็จะอยู่ในกระแสเลือดเรานะครับ ก็ถ้า มีเยอะนะครับก็จะมีปัญหานะครับทำให้เราเป็น ความดันนะครับ ครับก็ อาจจะส่งผลต่อ โรคนะครับ ครับ นี่ครับ นี่ก็จะเปรียบเสมือน เลือดนะครับโดยเราใช้สีผสมอาหารนะครับ ครับ ครับเลือดนะครับ เลือดเมื่อโดนน้ำมันนะครับก็ จะแบ่งชั้นกันอย่างชัดเจนนะครับน้ำมันกับเลือดนะครับ ครับ ก็จะเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ก็เปรียบเสมือน น้ำมันก็เกาะตามกระแสเลือดเรานะครับ ก็ให้เลือดเรา ไม่แตกตัวนะครับ ทำให้เลือดเราไหลเวียนไม่สะดวกนะครับ ครับ นี่ครับ ดูนะครับ ครับก็จะเป็นก้อนเป็นลิ่มอยู่ ครับ จากนั้นเราก็จะนำเลซิตินอี นะครับนี่ก็จะเป็นเลซิตินอี ที่บดแล้วนะครับ ครับ เราก็จะเอามา ใส่ ตรงแก้วสาธิตแล้วนะครับครับ ครับ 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 ครับก็จะเห็นไหมครับว่า เลซิตินอีนะครับสามารถที่ จะสลายไขมันนะครับในกระแสเลือดของเรานะครับ ครับเลือดเราก็จะสามารถที่จะไหลเวียนได้ สะดวกนะครับครับ ก็จะละลายไขมันแล้วก็สามารถที่จะขับ ออกทางปัสสาวะ หรือ ของเสียนะครับที่เราขับถ่ายในแต่ละวันนะครับครับ นี่ก็จะเป็นประโยชน์ของเลซิตินนะครับครับ การรับประทานโดยการเคี้ยวนะครับครับ ก็จะช่วย ละลายไขมันนะครับครับไขมันที่ไม่ดีนะครับครับ ครับก็ สามารถที่จะแตกตัวเลยนะครับครับ ครับ ครับเลซิตินอีนะครับ1กระปุกก็มีอยู่110 เม็ดนะครับ ก็ รับประทานวันหนึ่งก็ประมาณ 2-3 เม็ดนะครับโดยการเคี้ยวนะครับ ส่วนประกอบก็จะมี ถั่วเหลืองนะครับครับ แล้วก็จะมี น้ำผึ้งนะครับเป็นส่วนผสมนะครับ ครับก็ซื้อรับประทานเพื่อที่จะช่วย สลายไขมันนะครับในกระแสเลือดก็ลด โรคความดันเบาหวานนะครับ แล้วก็โรคหัวใจได้ด้วยนะครับครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ